Dancing with the devil.
สู้ๆนะพี่มังกรระวังล้มนะ พี่มังกรสู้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 ๆนะ
ทำไมมันไม่ขึ้นเนี่ย
โห น่าสนุกจัง เราขอเล่นด้วยได้ไหม อืม เอาดิ แต่เราไม่เคยเล่นอ่ะ
ไม่เป็นไรเราเราก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ก็ลองดูไหม สู้
สู้ๆนะ ยาย กลับได้แล้ว เดี๋ยวพ่อกับแม่มาเห็น ขอบใจนะ แต่ว่านายชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อ
ใหญ่ หญิง แม่ตามหาตั้งนานมาอยู่นี่นี่เอง กลับบ้านกันลูกป่ะ
ยาย กลับกันเถอะลูก
แล้วคนที่มาเจอเมื่อกี้ เขาจะไม่คิดถึงหนูเหรอลูก ถ้ารู้ว่าหนูจะไปเรียนที่นิวยอร์กอะ
สวัสดีครับอาจารย์ปัน พอดีผมอยากปรึกษาเรื่องทุนปอโทหน่อยครับ
อ๋อ ว่ามาสิ มังกร
ถ้าผมเปลี่ยนใจไม่อยากไปแล้วเนี่ย ยังสละสิทธิ์ได้ไหมครับอาจารย์
สละสิทธิ์เหรอ ไม่ได้นะสิ เพราะว่าอาจารย์ส่งชื่อไปแล้ว แล้วก็มังกรก็เซ็นเอกสารแล้ว ทางคณบดีก็กำชับมาอย่างเต็มที่เลยว่าเปลี่ยนคนไม่ได้ มังกรมีปัญหาอะไรหรือเปล่า บอกอาจารย์ได้นะ
อ๋อ ไม่มีครับอาจารย์ แล้วโอกาสที่ผมจะได้ไปเนี่ย มันกี่เปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์
อืม ถ้าพูดกันตามตรงนะปีนี้ ก็ถือว่าห้าสิบห้าสิบ เพราะมหาลัยคู่แข่งอ่ะเขาส่งเด็กที่ได้รางวัลนานาชาติมาเหมือนกัน แต่ก็กว่าจะประกาศผลก็อีกเดือนนึงอ่ะ หวังว่ามังกรจะมีเวลาเตรียมตัวนะ ถ้าผ่านเข้ารอบ เออมังกร แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าอาจารย์มีสอนแล้วล่ะ
อ๋อครับอาจารย์
เออ ขอโทษพี่นายด้วยนะครับ ที่รบกวนให้มาส่งอีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรสำหรับใหญ่เนี่ยพี่ว่างเสมอ
ครับ
แล้ว ที่นี่ต้องใช้เวลารีโนเวทอีกนานไหมฮะ
คิดว่า น่าจะมีเป็นปีนะครับ เพราะว่าใหญ่เปลี่ยนโครงสร้างบางส่วน ยังไงก็ถ้าผับเสร็จแล้วอ่ะ พี่นายมาด้วยนะครับ
ได้สิ เรื่องคืนนั้น พี่ขอโทษนะ ถ้ามันเร็วเกินไป จนทำให้ใหญ่ตกใจอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ แต่ พี่นายอย่าทำแบบนี้อีกนะครับ เราเป็นพี่น้องกันก็ ดีอยู่แล้วครับ
อืมอืม
เดี๋ยว ใหญ่ขอตัวกันนะครับ ไว้เจอกันครับ
บ๊ายบาย
บรมได้แจ้งมาว่าเราจะต้องมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพดานตรงเนี้ย ให้มันดีขึ้นเพราะมันมีปัญหาอยู่อืม อ้าวคุณใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณรัฐ เป็นยังไงฮะ งานเรียบร้อยดีไหมครับ
เรียบร้อยดีครับ วันนี้เนี่ยทางวิศวกรจะเข้ามาตรวจสอบความแข็งแรงของโครงสร้างผับที่คุณบรมอยากจะขยายผับเพิ่มเติมนะครับ
เมื่อวานได้มีโอกาสดูแปลนแล้วนะครับ สวยมากเลยฮะ ขออนุญาตถามนิดนึง ใครเป็นคนออกแบบอะครับ
อ๋อมังกรเด็กฝึกงานเราเองครับ อ่ะนั่นไงพูดถึงก็มาพอดีเลย เอ่อคุณใหญ่ไม่โอเคหรือเปล่าครับที่ทางเราใช้แบบของเด็กฝึกงานคือผมจะบอกว่ามังกรเนี่ยเคยได้รางวัลจากประเทศ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ
อ๋อครับงั้นเดี๋ยวผมให้มังกรเนี่ยคุยกับคุณใหญ่เรื่องรายละเอียดของเฟอร์นิเจอร์ในห้องสูทนี้เลยนะครับเอองั้นเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปดูบาร์ด้านล่างกับภาคพงศ์ก่อนนะครับ
พี่ภาคพี่พงศ์ฝากด้วยนะ จัดการให้เรียบร้อยด้วย
ได้ครับคุณใหญ่
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับคุณใหญ่ฝากเลยนะ
เอ่อคุณใหญ่ครับเอ่ออันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งภายในที่คุณบรม list ไว้ ส่วนพวกเฟอร์นิเจอร์ที่คุณบรมอยากได้เพิ่มเติมก็จะเป็นการ built-in ขึ้นมา
ไม่ต้องละ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้องน้ำแทน ส่วนเตียงนอนหรูนี่ก็เอาไปเปลี่ยนเป็นชักโครกแล้วกัน จะได้เหมาะกับความทรงจำคืนนั้น
ที่อยู่กับกูมาเป็นเดือนๆมึงจำได้แค่เรื่องนี้เหรอวะ
พูดกับลูกค้าดีๆหน่อยสิครับ คุณอาคิรา
ขอร้องเหอะ ช่วยพูดกับกูแบบปกติได้ปะ
กูไม่มีอะไรต้องพูดกับมึงทั้งนั้นอะ
แล้วมึงไม่เสียใจเรื่องของเราเหรอวะ ทะเลาะกันได้ไม่กี่วัน มึงก็ไปจูบกับใครก็ไม่รู้ มันเป็นใครวะ มึงลืมเรื่องของเราแล้วเหรอ
ไม่ว่าจะเรื่องไหนๆของมึงอะกูก็ไม่จำทั้งนั้นอะเสียเวลาว่ะ
เออ กูขอโทษแล้วกัน ที่ทำให้มึงเสียเวลา แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาสำหรับกูแม่งไม่เสียเวลาเลยวะ ถึงเรื่องของเราสองคน จะเริ่มต้นจากเรื่องแบบเนี้ย แต่สำหรับกูแม่งไม่ใช่อ่ะ กู
กูกับมึงอ่ะ ก็เหมือนคนที่อยากเข้าใกล้พระอาทิตย์ ยิ่งพยายามเข้าใกล้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งร้อนรน สุดท้ายอ่ะ ต่างคนก็ต่างทนไม่ได้ เลิกฝืนเถอะมังกร ออกไปได้ละ กูอยากอยู่คนเดียวอ่ะ
ขอบใจนะ แต่ว่านายชื่ออะไรอ่ะ?